แล้วกิฟกับเมย์ล่ะ
กลับไปแล้วนะ เมื่อกี้นี้เอง
เอาเหรอ โอเคโอเค
เมื่อกี้นี้คุ้กกี้คุยกับใครเหรอ
ฮันโซน่ะ
อ๋อ งั้นกลับเลยมั้ย
อืม งั้นกลับเลยแล้วกัน ขอบใจนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอคุยไรหน่อยได้มั้ย
มีเรื่องจะคุยอะไรงั้นเหรอ หน้านายดูเครียดๆนะ
เปล่า ๆ แค่กำลังคิดอะไรอยู่อะ
อ๋อ ว่าแต่เรื่องที่จะคุยเรื่องอะไรงั้นเหรอ
อืม ฉันจะพูดยังไงดีล่ะ ฉันว่าฉันตกหลุมรักเธอแล้วล่ะ
ฮะ จริงดิ นี่นายล้อฉันเล่นอยู่เหรอ
เรื่องแบบนี้ใครเค้าเอามาล้อเล่นกัน
แล้วนายชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นเหรอ
ก็ตั้งแต่วันที่ฉันเข้ามาเรียนที่นี่นะ
อืม
เธอไม่ต้องรีบหรอก ฉันพอจะเข้าใจว่าเธอคงจะสับสนและมีคำถามมากมาย เธอเก็บไปคิดก่อนก็ได้
อืม ฉันขอเอากลับไปคิดก่อนนะ มันก็น่าสับสนจริงๆแหละ
งั้นฉันกลับก่อนนะ เธอจะได้พักผ่อนด้วย
โอเค
ฝันดีนะ
อืม ฝันดีนะ กลับดีๆล่ะ อืม มันยังไงกันนะ เขาชอบอะไรในตัวเรา อืหรือว่าเราน่ารักจริงๆ หรือว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ โอ๊ยคิดไม่ออก เฮ้ย โทรหาพ่อยายเมย์ดีกว่า เผื่อจะดีขึ้น จะชวนเล่นเกมเหรอ เปล่า ฉันสับสนน่ะ แบบว่าฉันรอคุยกับพวกแกพรุ่งนี้ไม่ไหวอ่ะ แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ สับสนเรื่องอะไร คือว่าวันเนี้ยหลังจากแยกกับพวกแกใช่ปะ แล้วโจชัวก็มาส่งฉันที่บ้านเว้ย หลังจากนั้นเขาก็บอกว่า บอกว่าชอบฉันแหละ เฮ้ย จริงดิแก แล้วแกชอบเขาไหมอ่ะ คือจะว่าไงดีอ่ะ ถ้าเรื่องหน้าตาก็ถือว่าสเปคฉันเลยนะ ตัวขาวผมสีชมพู แบบดีอ่ะ แล้วมันติดที่อะไรอ่ะ หรือว่าแกมีคนที่ชอบอยู่แล้ว คงงั้นมั้ง ฉันถึงได้บอกว่าฉันสับสนอยู่นี่ไง พวกแกช่วยฉันหน่อยสิ ออยไม่เก็ตสับสนอะไรยังไงตรงไหนพูด คือว่าฉันอะ ฉันชอบคนคนหนึ่งอยู่อ่ะ แต่เขาก็เคยเป็นคนที่ฉันเกลียดมาก่อนนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันดันไปชอบเขาซะงั้นอ่ะ ฉันควรทำยังไงดี ไม่เห็นจะยากเลย ถ้าชอบก็แค่เข้าไปคุย ไปจีบ จบ มันจะดีเหรอวะแก ฉันกลัวกินแห้วอะดิ เคยแสดงอาการเลยด้วยซ้ำว่าเขาชอบฉันอะ ไม่หรอกน่า ถ้าแกไปบอกชอบเขา แต่ถ้าเขาไม่ชอบแก จะได้เปิดใจให้กับคนที่เขาเข้ามาชอบแกไง เออจริง ชอบก็ลุยเลย จะลองดูสักตั้งแล้วกัน งั้นเราแยกย้ายกันไปนอนเถอะพรุ่งนี้ตื่นเช้า โอเค หน้าร้อนของเมืองนี้นี่สมกับเป็นหน้าร้อนจริงๆว่ะ เอ้ย กระหายน้ำมาก เออ พวกแกตอนเย็นไปไหนกันปะ ไม่ไปอ่ะ รายงานของอาจารย์ชี้ยังไม่ได้เริ่มทำเลย เดี๋ยว ส่งวันไหนนะ ฉันก็ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ ส่งวันพุธ โอ๊ยไม่นะ จะทันไหมวะเนี่ย ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าขี้เกียจ ฉันรู้นะว่าแกกลับบ้านไปอ่ะ แกก็เล่นแต่เกมนะยายกิ๊บ แหม ก็มันอดใจไม่ไหวอ่ะ วันนี้แกก็กลับไปทำเลย จ้า กลับบ้านปุ๊บจะรีบทำเลย แล้วคุ้กกี้ทำเสร็จยังอ่ะ เสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะ โอ๊ย ขยันเวอร์อ่ะ บ้า ฉันก็ทำเรื่อยๆแหละ สรุปวันนี้ไม่ไปไหนเนาะ ไม่ไปอ่ะ ใช่ ส่วนฉันก็ไม่ไป จะรีบกลับไปทำรายงาน โอเค โอเค อืม อดใจไว้ สักเกมหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวก็รีบกลับไปทำรายงาน เยเมคงไม่รู้หรอก พอกันทีเธอ เราเลิกกันเถอะ เขาทำอะไรผิดอ่ะ เธอไม่ผิดหรอก แต่เขาไม่ได้รักเธอแล้วอ่ะ เข้าใจใช่ปะ ไม่รักแล้ว เพราะโมมีคนอื่นใช่ปะ เขาเห็นนะ วันที่ไปปาร์ตี้เลนน่ะ เธอไปเต้นกับใครก็ไม่รู้ แค่เขาไม่พูด เห็นว่ามันเป็นปาร์ตี้อยากให้เธอสนุก แต่ไม่คิดว่าเธอจะเอาจริง อืม พูดจบแล้วใช่ปะ พี่พาวโอเคไหม อ้าวกิฟมาทำอะไรแถวนี้ ทางผ่านบ้านกิฟเอง อ๋อ เมื่อกี้กิฟคงได้ยินหมดแล้วสินะ อืม ใช่ค่ะ แต่กิฟไม่ได้แอบฟังนะ คิดมาก พี่ยังไม่ได้คิดแบบนั้นเลย แล้วพี่โอเคไหมอ่ะ กิฟอยู่เป็นเพื่อนได้นะ พี่โอเคแหละ เรื่องนี้พี่ก็รู้มาได้สักพักแล้วล่ะ แค่ไม่ยอมรับมันตั้งแต่แรก อืม กิฟไม่อยากเห็นพี่พาวเศร้าเลยอ่ะ ไปนั่งเล่นบ้านกิฟไหม วันนี้ที่บ้านกิฟไม่มีใครอยู่ แล้ววันนี้กิฟก็มีรายงานต้องทำด้วย เผื่อมีอะไรที่ไม่เข้าใจจะได้ถามพี่พาว เพราะว่าพี่พาวเรียนมาแล้ว <laughs> เอางั้นเหรอ พี่ไปได้นะ งั้นไปกันเลยดีกว่า โอ้โห เราเป็นสาย gaming เหรอเนี่ย ใช่ กิฟชอบเล่นเกมมากๆเลยแหละ เล่นทุกวันการบ้านไม่ทำ <laughs> เด็กไม่ดีนะเรา ใช่แล้ว กิฟเป็นเด็กไม่ดี โดนยายเมย์บ่นทุกวันเลยค่ะ แต่กิฟก็อยากเป็นเด็กดีอยู่นะ ไม่หรอกพี่ว่ากิฟก็เป็นเด็กดีอยู่แล้วแหละ ใช่เปล่านะ ใช่สิคะ ตรงนี้มันเขียนยังไงวะเนี่ย โอ๊ย ทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้นะ เฮ้ย รู้งี้ตั้งใจเรียนดีกว่า โห หน้าพี่พาวนี่เรียวดีจังนะ อยากสัมผัสเลยอ่ะ โอ๊ยนี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย มีอะไรติดหน้าพี่เหรอคะ เปล่าเปล่าค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่ช่วยทำรายงาน พี่มากกว่าที่ต้องขอบคุณ ขอบคุณนะที่ให้พี่มาที่นี่ ช่วยพี่ได้เยอะเลย งั้นพี่กลับก่อนนะ โอเคค่ะ กลับดีๆนะคะ